สวัสดีครับ สวัสดีช่อง Sritanonchai นะครับ ครับ ตัวนี้ก็เป็น พัดลม Hatari นะครับ ตัวนี้ หมุนทำงานปกตินะครับ แต่ ไม่ส่ายนะครับ ตัวนี้ผมจะมานะครับหรือดูนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไร นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวต้องแกะฝาครอบนี้ออกก่อนนะครับ มัน ตัว บังคับส่ายหน้าเฟืองน่าจะเสียนะครับ
Okay.
เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวรื้อดูก่อนนะครับ
Okay.
นะครับ เป็นพัดลม Hatari นะครับ Hatari ก็จะมีจุกปิดน็อตตรงนี้นะครับ งัดจุกนี้ออกนะครับ เบาๆครับผม น้อยนี่ครับ ออกแล้วนะครับ ขันน็อตนี้ออกนะครับ ร้อย นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวโคจร ตรงนี้ครับ เสียนะครับ นี่นะครับ ตัวคาปาก็ไม่เสียนะครับ โคจรตรงนี้เสีย ผมเคยรื้อดูรอบนะครับ ตัวนี้เสียผมเปลี่ยนเลยครับ นี่นะครับ พูดท่าทำเพลงนะครับ เปลี่ยนเลยนะครับ ตัดออกเลยต่อใหม่เลยนะครับ น็อต2ตัว นะครับ ตัดเลยตัดเลยชับชับชับนะครับ นี่ครับ ปอกสายไฟ ซื้อตัวใหม่มาแล้วนะครับ วางไว้ไหนนอ อ้าว โอ้นี่ครับ นี่นะครับ เหมือนกันเป๊ะนะครับ AM-H2 นะครับ รหัสมันนะครับ 220 โวลต์ถึง 240 โวลต์นะครับ 5 ถึง 60 เฮิรตซ์นะครับ 4.5 วัตต์ เป๊ะเลยนะครับ ความหนา
オッケー。
เป๊ะรูน็อตได้นะครับ นี่ครับไม่ใส่รุ่นนี้ครับ
オッケー。
Hatari โดยเฉพาะนะครับผม
オッケー。
มา แกะดูเลย เปลี่ยนไปเลยครับ จะเสียมานานแล้วครับ ถอดมาซ่อมหลายรอบแล้วครับ ครั้งนี้ไม่ซ่อมแล้วครับ เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ตัวน่าจะประมาณ 60 บาทนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้นะครับ
Okay.
น่าจะประมาณ 60 นะครับ 60 บาทนะครับผม ต่อไปเลยครับ ก่อนครับใส่ท่อหดนะครับ ท่อหดสีเหลือง ตัดประมาณ1นิ้วครับ2อัน นะครับ ใส่เข้าไปก่อนนะครับ ครับ พันเลยนะครับ ตัดออก ส่วนเกินนะครับ พับ ครับใส่ท่อหด ครับ แจกล้นนะครับ ลมก่อนนะครับ เรียบร้อยหนึ่งข้าง ข้างหนึ่งนะครับ ใส่ท่อหดนะครับ เห็นครับต่อเข้าไป ต่อหมุนนะครับ ตัดส่วนเกินออก นะครับ ท่อหดมาใส่ ครับ แช็กลน บนหัวลนท้ายก่อนนะครับ ลงกลางไม่ต้องลนก็ได้ครับยืดหยุ่นได้ครับ สายไฟจะได้ไม่ขาดอ่ะ ต่อไป มาใส่ร่องนะครับ เข้า โอเคเรียบร้อย นะครับ แล้วก็ใส่ เข้าไปในร่องนี้นะครับ ดูให้ร่องให้ตรงนะครับผม ใส่เข้าไปในร่องนี้ครับ ยึดน็อตตามรูเดิมนะครับ โอเคครับก็ยึดน็อต2ตัวเหมือนเดิม ใส่ลงไป นะครับให้ตรงเลยนะครับ สว่าง แน่นนะครับเรียบร้อย นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูก่อนนะครับก่อนประกอบนะครับ ประกอบต้องลองทุกครั้งนะครับ
โอเค
เสียบปลั๊กก่อนครับ ลมก่อน ปึ๊บ เปิดก่อน กดจอนกดหมุน นี่ หมุนแล้วนะครับ ไม่ดังด้วย ปกตินี่ดังแก๊ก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 นะครับ นี่ไม่ดังแล้วนะครับเรียบร้อยครับผม กดล็อกซิ เพล็อกเหมือนเดิม เพหมุนเหมือนเดิม คลิปปิดก่อนนะครับ เรียบร้อย ผ่านไปหนึ่งตัว อาการเสียนะครับพัดลมไม่ส่ายนะครับ นี่ครับของ Hatari นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ส่วนมากมอเตอร์ตัวนี้ นี่ครับ เสียนะครับ เดี๋ยวเก็บสายไฟกันนะครับ
ร้อยประกอบก็เหมือนเดิม
ตัดให้เรียบร้อย เดี๋ยวใส่ฝาครอบเหมือนเดิม ปึ๊บเรียบร้อย ใส่น็อต เหมือนเดิม รูไม่ค่อยตรงไม่ลงครับ เรียบร้อยนะครับ ให้แน่นนะครับ ทุบใส่ฝาครอบเหมือนเดิม นะครับฝาครอบก็จะมี ล็อกมันอยู่นะครับ ใส่ให้ตรงครับ กดลงไป แก๊ก เรียบร้อยเช็ด ปัดก่อนนะครับ ต่อไปเราไปติดตั้งกัน ครับ ครับผมตอนนี้ไปติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับที่เดิม นี่นะครับ เดี๋ยวปลั๊กก่อนนะครับ กดหมุน นี่นะครับ เบอร์2นะครับสายแล้วนะครับไม่ดังแล้วนะครับ ดูฟังเสียงนะครับ ไม่ดังแล้วนะครับ แล้วก็ไม่หมุนเลยนะครับ ล็อกก่อนนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยครับผม เป็นหนึ่งตัว
ครับ ฝากกดติดตามนะครับ ช่อง Sritanonchai Channel ด้วยนะครับ
นะครับ
เห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
พัดลมยี่ห้อนี้นะครับ นี่นะครับอาการเบื้องต้นแล้วครับที่จะพังนะครับ แบบนี้นะครับพัดลมไม่โคจรนะครับ หรือว่าไม่หมุนนั่นเองนะครับ